ติวันนี้ไม่อยากกินข้าวคลุกกะปิอ่ะติทำให้กินหน่อยดิ
ได้ได้เดี๋ยวไปรับลูกขากลับนะเดี๋ยวซื้อให้นะแถวโรงเรียนลูกมีขายกล่องละ50 บาท
ไม่เอาทำเองดีกว่าติเครื่องแน่นๆกะปิหอมๆ
โหทำเองแล้วเหรอมีนคราวที่แล้วก็ตำเครื่องแกงไปอ่ะฉู่ฉี่ปลาทูอ่ะโอ้โหคราวนี้ข้าวคลุกกะปิอีกอ่ะมันดูต้องเตรียมอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะมีน
เอานะมันดูเหมือนเยอะติอย่าเพิ่งตกใจ ตั้งสติก่อนไม่มีอะไรยุ่งยากเลย
โม
ส่วนมากอ่ะก็เป็นแค่เครื่องเคียงที่เอามากินคู่ด้วยกันหลักๆอ่ะก็แค่หมูหวานกับผัดข้าวแค่นั้นเอง
ซื้อเหอะไม่เอาอ่ะขี้เกียจทำอ่ะเนี่ยเดี๋ยวไปซื้อเลย
ไม่เอาไม่เอาทำเองดีกว่าติเนี่ยติก็หัดทำนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเพื่อนๆมาเที่ยวพัทยามาหาเราที่บ้านใช่ไหมเออติก็ทำให้เพื่อนๆกินไงรับรองเพื่อนๆตกใจแน่ๆเลย
อืมไม่เอาอ่ะไม่ต้องมาหลอกเลยทำไมอ่ะเพื่อนๆตกใจแล้วไงอ่ะ
เฮ้ยก็เมนูเนี้ยมันไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะเมนูเนี้ย แล้วเพื่อนๆน่ะก็ต้องชมติว่าอุ้ยติเก่งเลยสุดยอดเลยอะไรแบบเนี้ย
ไม่ต้องมาทำเป็นพูดเลยแหมติไม่ใช่คนบ้ายอแต่ว่าทำเมนูนี้ได้นี่เก่งจริงเหรอ
เฮ้ยเก่งจริงเก่ง
เพื่อนๆชมเลยเหรอ
อืมชมดีเลยอ่ะ
เออไหนไหนไหนงั้นมินบอกหน่อยดิสอนหน่อยทำไง
เออเอาดิเอาดิมา เริ่มแรกอ่ะติก็หั่นเครื่องอ่ะเครื่องเคียงอ่ะเตรียมตามที่มินบอกเอาไว้นะ
อืม
เสร็จแล้วอ่ะเราก็พักเอาไว้แล้วเราก็มาทำหมูหวานกัน
เออทำหมูหวาน
ติก็ตั้งน้ำมันนะเอาหอมแดงลงไปผัดอ่ะ สักพักอ่ะให้พอนิ่มๆก็ใส่หมูลงไปผัดให้เกือบๆสุกแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย
น้ำมันหอย
หรือซอสเห็ดหอม
อืม
เสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวใส่น้ำปลานิดหน่อย
อืม
ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มให้สีมันสวยๆแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยพอเกือบท่วมหมูแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวเพื่อปรุงรสให้หวาน
อืมโอเค
แล้วติก็ชิมนะชิมดูว่าแบบเอาแบบ เค็มๆหวานๆเอารสตามที่เราชอบเลย ทีนี้ก็ทอดไข่นะติก็ต้องทอดเอาบางๆเพราะเราจะเอามาทำเป็นไข่ม้วนเพื่อหั่นฝอยติต้องตั้งกระทะใส่น้ำมันนิดเดียวพอนะเคลือบน้ำมันให้ทั่วๆกระทะนะแล้วเวลาทอดเนี่ยก็ใส่ไข่น้อยๆแบบใส่แค่ทีละฟองแล้วก็ทอดเป็นแบบ2ครั้งก็พอ เสร็จแล้วอ่ะติก็เอามาม้วนนะแล้วก็หั่นเป็นฝอย
อืมทอดไข่อีกโอเคโอเคอ่ะแล้วไงต่อ
ๆอ่ะแล้วกุ้งแห้งอ่ะติทอดแล้วยัง
โอ้ต้องทอดกุ้งแห้งอีกใช่ไหมอ่ะโอเคมาทอดกุ้งแห้ง อ่ะเสร็จแล้วยังไงต่อ
ทอดเสร็จทีนี้เราก็มาเตรียมผัดข้าวกันแล้วติก็เอากะปิมาละลายกับน้ำร้อนนะ เออแล้วเราก็ตั้งกระทะ เอากระเทียมอะลงไปผัด ผัดให้พอกระเทียมมันหอมๆแล้วก็ใส่กะปิที่เราละลายลงไปผัดให้กลิ่นกะปิเนี่ยหอมขึ้นมาเลยนะแล้วเราก็เอาข้าวลงไปผัดเลย
อือหือทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี่คือไม่ยุ่งยากเลยนะ
ไม่ยุ่งยากหรอก
เออ รอแป๊บนึงเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวทำให้กิน นี่เสร็จแล้วมีนเป็นไงน่ากินไหม
โอ้โห น่ากินมากๆเลย โอ้โหเครื่องเยอะมากๆเลย
อืมลองชิมดูลองชิมดู
อืม อร่อยนะ อืม อร่อยมากๆเลย หมูหวานเนี่ยรสชาติดีมากเลย เค็มหวานกำลังดีเลย ข้าวเนี่ยก็หอมกะปิดีมากเลย เนี่ยเพื่อนมาอาทิตย์หน้าติทำให้เพื่อนกินได้เลยนะเนี่ย
ลาลาลา
เพื่อนต้องชมมากๆแน่เลย
ลาลาชมว่าไงชมว่าไง
อ้าวก็ชมว่าทำอร่อยไง นึกว่ามินทำเองเลยนะเนี่ย
เลยติไม่ใช่คนบ้ายอแกก็หลอกฉันไปเรื่อยอะแหม